สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับส.นำชัยรุ่งเรืองรั้วสำเร็จรูปนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ความคืบหน้าของงานรั้ว สำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้เป็นงานใน อำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เจ้าของงานก็คุณเกียรติประวุฒิสายแวว นะครับ อดีต นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ นะฮะผู้ ที่ <laughs> ให้ความไว้วางใจกับทางร้านส.นำชัยเป็นผู้มีอุปการะคุณ นะครับ ก็ เป็นการอัปเดตงานนะฮะงาน วันนี้ก็ 95% ที่ทำ ไปนะฮะใกล้จะส่งงานก็เลย ถ่ายมาให้ดูนะครับ นะฮะ แดดจะแรงหน่อยนะครับช่วงนี้ นะครับ งานค่อนข้างจะ สูงนะครับเพราะว่ามีทั้งส่วนของกำแพงกันดิน แล้วก็กำแพงเหนือดินด้วย นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ร้านส.นำชัยรุ่งเรืองนะครับขอบคุณครับ